อ้าวอ้าวอ่ะ
เออ ดี มาไหม โอ้ย
เก่งจังเลยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่นะครับ ดื้อจังแต่ละครับนี่ขี้ดื้อครับดูครับ อยู่ไม่นิ่งนะครับน้องสุพลของเรานี่
ดูดู
ดูถูสีในเสาหายหมดแล้วครับ
โอ้เสาติดงวง <laughs> ขาวหมด
ดูครับดูครับดูครับทำครับดูพี่สาวก็ยืนอยู่ทางนู้นครับพี่สาว นี่ครับครับสวยจ้าเร็วจ้าสวยหน่อยจ้าสวยหน่อย
จ้า สวยสวย จ้า
ทับทิม จ้าสวยๆลูกจ้า
สวยถามด้วย จ้า
โอ้
นี่อุ้ยดูคุกเข่าโอ้ยจ้าสวยนะครับน้อ้ง
ยไหว้สวยไหว้สวยโอ ยสวยมากเลย
พี่ทับทิมนะครับนี่พี่ทับทิมนะครับ
จ้าสวยจ้
คุณยายวะ
คุณยายนะครับ
<laughs> น่าจะเป็นคุณ
า
เอาทางนี้โยนดินมาแล้ว
ยาย <laughs>
ตอนนี้ว่าไม่สนใจผมเลยโยนดินใส่แล้วครับเมื่อกี้
โอ้ขอโทษขอโทษ
มีงอนมีงอน
โอ้ งอน
มีงอนครับมีงอนดูมีงอนมีงอน
โอ้ยพระเอกเรางอนพระเอกเรางอนแล้ว
หันตูดให้เลยครับงอนเนี่ย
ขี้ดื้องอนเฉยครับเมื่อกี้ไปหาพี่ทับทิมนี่งอนเลยครับ
โอ้
พระเอกงอนค่ะ
นุ่นอ่อนกินแล้วครับนุ่น
เห็นคุณยายแย่งซีน
จ้า
โอ้ยดูคุกเข่าครับดูคุกเข่า
โอ้ยคุณยายทับทิมคุกเข่าโอ้ยนอ
จ้าสวย
แทบถึงดินเลยครับหัวนี่
นอ
อันนี้
<laughs>
โอ้มาได้มา
คือขี้ดื้อ
โอ
งอนดีด้วยครั้บพี่สาวอายุเท่าไหร่ครับประมาณ30ครับ30กว่าแล้ว30บวกครับ30ขึ้นแล้วครับ
มาได้มา
ไม่ได้เชลงมา
โอ้กดเลยครับดูหางครับกด
โอ้
ดู
ไว้เลย
หางกอดหางรัดควานแล้วหางรัด
หางรัดคอไปแล้วครับเป็นงูเหลือมแล้วตอนนี้ ยังกับ
โอ้
ควาน
งูเลยครับ
ย
ไหม
ยังกับงูเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาเออไม่แย่งไม่แย่ง
ดูรัดคอเลย
<laughs> งอนควานค่ะเอาหางรัดไว้เลย
เออไม่หนี เออ
งอนเลยไปเล่นกับพี่ทับทิมงอนเลยครับ
<laughs> โอ้
เอาแล้วฟาดแล้วฟาดกันแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
แกล้งกันละแกล้งกันละ เห็นพี่ควานไปเล่นกับพี่ทับทิมนี่มีงอนครับนู่น เออไม่ยอมหันหน้าไปหาพี่ควานเลยครับ
เค ยอยู่เชือกเดียวนะคะเห็นพี่ควานไปเล่นกับคุณยายทับทิมนี่งอนเลยค่ะงอนมากเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนอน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 อีกแล้ว
ดูค่ะดู
นี่มีการมาเคาะคอด้วย
ดูค่ะ ดูนะคะโอ้
ดูครับดูครับดื้อขนาดไหนครับดู
ยวันนี้ให้ปลดปล่อยนะคะวันนี้ให้เล่นนะคะให้เล่น
ดื้อจริงๆนะครับนี่
<laughs>
งอนแล้วต้องงอดูครับดู อ้อนอ้อนตอนนี้อ้อนนะครับนี่เป็นจากงอนเป็นมาอ้อนเราเทนครับสงสัยจะหิวครับ
นะเอาโอ้ไม่เล่นด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เล่นด้วยเอา
สงสัยงอนควานครับแต่ไม่งอน
ทำไมงอน
คนอื่นครับงอนแค่ควานคนเดียวตอนนี้ดูครับมันยังมาอ้อนผมอยู่ครับนี่มาอ้อนแล้วมาอ้อนแล้ว
มาแล้ว โอ้
อ้อนแล้วอ้อนแล้ว
เป็นไร
มีควานงอครับตอนนี้งออยู่ครับ
เป็นไรฮะ
เดี๋ยวคุณยายทับทิมงัดหลังนั่นน่ะ
นี่ขี้งอนครับเลยเด็กดื้อ เออคุณยายทับทิมคุณพี่ทับทิมก็อยู่ข้างหลังนู้นนะครับ
โอ้ย
แต่บอกว่าดื้อให้มันเบาๆหน่อย
<laughs>
ชนเสาละ
เฮ้
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอา
จะนอนอย่างเดียวแล้วน้องสุของเราครับนี่สายพุ่งครับสายพุ่ง
มาวะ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  <laughs> นอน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  ฮะ
เพชร
เปิดตรงไหนลูก
เออ เอ็ด
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีนะครับ
เปิดค้างใช่ไหม
ก็ทำอะไรดู
นี่
มาเร็ว
ตัวนี้มีดินทรายเลยครับคุณพ่อเลยชอบ
มีแล้วเหรอทำไมไม่สว่าง
ชอบเนาะ โอ้ไม่ยอมกด
เออ
เอ้ยอย่าทำบ้านอย่าพังบ้านอย่าพังบ้าน
ไม่เอา ไม่เอาลูก
เฮ้ยไม่โยก
ทางนู้นก็ตีคุณเล่นแล้วทางนู้น
โอ้ ไม่เอา ไม่เอา โกนเหรองอนนะงอนเหรอ
คืออยากไปกด
งอนเหรอ
ดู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 
งอนเหรอ
โอ้ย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 เห็นแต่ตัวเลยตัวนี้ ดูครับ ดูน้องชายจะออกเอาน้องชายจะออกเฉยครับ ตัวสีฟ้าไหม
อ้าว
ไม่เห็นไม่ดูพี่สาวเลยดูเขาอยู่นิ่งๆไงนี่ดูครับ ดูเนาะคุณพี่ทับทิมนะครับดูครับ
โอ้โอ้โอ้ย
จะตามภาพมาทางน้องสุภพของเราดู คนละ feel กันเลยครับคนละ
<laughs>
feel กันเลย อีกคนสไตล์นิ่งๆครับดูอันนี้ สไตล์อยู่ไม่นิ่งครับ
ไม่รักแล้ว
เอ๊
เบาเบา
บ้านพังนะโอ้ยเนาะ
มานี่มา
สุพจน์ไอชมเต้นอากิจอนันเต้เด้อ
ไอ้ดูทำที่โอม
ไอหนึ่งพังดุง
เว้นเว้ย
ต้องสัตว์แบบนี้นี่ว่ารัก
เว้นเว้น
ว่าเราคือมวย
ว่ารักอังกันนี่เราถอยกี่ไรอังตุเดี๋ยวเปิดให้
บุ๊ ที่ไรบุรุษถาเลย ไอ้กูคุบกัน
อะไร
ดูอะไร
เอาเอาเอา
นี่มีหันหน้ามาพี่เราพิมพ์มันเป็นไร ดูคุณยายยืนเหงาอยู่
โอ้ย
เนื้อที่จะเอาหางรัดควายอย่างเดียวครับดูครับ
เอามาเต้นก่อนมาเต้นแล้วจะได้ผลไม้กิน
เอาหางฟาดหน้าควายเราตอนนี้ดูเอาตบหน้าไปที
ไอ้บอเกิดละได้ไอ้บอเกิดละได้
ตบหน้าไปทีนึง
โอ้เอาทุกอย่างเลยเนาะ
ยิ้มยิ้มมียิ้มมียิ้มมียิ้ม ดูสายสะใจครับดูสายตา
อ่าได้ใจ
ทำไมตามันเปิดเฟซแล้วตาโบอัน
เมื่อกี้จะเซ็งมาเลย
แบบนี้
มาเว้ย เก็บ
เรียกอะไรล่ะชื่อเต้นเองพอบุญจ่าแปลแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ
ห่วงเดฮูลาฮูป
เอาเย็นด้วย
คุณอ่ะ
วันนี้ทักทายช่วงเย็นๆนะคะวันนี้
นะครับ จนไม่ก็มีอันคือไอ้ดู หน้าห่างหรอวะ
โอ้ตัวจิตกูดู
เข้มมาก
<laughs> ไอ้
เฮ้ย
เยี่ยมนะ มันไม่ได้โชว์นานแล้วนะคะไม่ได้โชว์นานเพราะว่าฝนตกเป็นอาทิตย์เลยวันนี้ก็เลยทักทายช่วงเย็นๆหน่อย
สวัสดีครับ FC ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักครับขอบคุณพี่นะครับ
มา
โอ้มีหุ่นละฮูมาช่วยด้วยรอบนี้
หมุนเต้น เต้นเลย
กล้องอาจจะอยู่ใกล้นะครับนี่พื้นที่แคบนะครับ
นี่ครับชอบจะหนีกล้องตลอดเลย
หนีอีกแล้วเวลาโชว์ที่ไรนี่ชอบหนีกล้องตลอดเลยครับน้องเอา
เย้มา
งวงก็จะมุนๆอะหางก็จะไปฟาดหน้าเขาอย่างเดียวเลย
มาคนมาถอยมา
ไอ
ดู
เอา
อามปิดอะขี้อาม
สงสัยเพลงไหมมัน
เลยเอาอะไรกันนั่น
ไอ้เปิดกล้องมัดโบล่ะ
เพลงก็กดมุมกี่พื้
มา
น่า
นี่เนาะ
เอาเดี๋ยวเนาะ อ๋อโอ้โม
หมุน
เฮ้ย
เพลงโนจะออก
หมุน หมุนไป
ไม่ต้องหนีกล้อง <laughs> เดินหนีตลอดเลย
นี่มา
อ้าว เออ ตูตูดู
หมุนดิ
เอ้ยน่ารักค่ะน่ารักอ่ะคุณยายโยกไม่เป็นบ่
ดูนอนดูนอน คุณยายเราก็ยืนโยกซ้ายโยกขาตามจังหวะเพลงครับ
ให้น้องสุพจน์ โชว์คนเดียวเลยนะ
มาอยู่นี่ได้2 อาทิตย์เป็นสายโยกเลยครับเป็นสายโยกไปแล้วครับคุณยาย มาอยู่กับน้องสุพจน์สายโยกครับนี่เป็นสายโยกตามน้องสุพจน์นะครับ
โอ้ยน่ารักน่ารัก
อยู่ไม่นิ่งนะครับ
โอ้ว้าวไม่ได้โชว์เป็นอาทิตย์นะคะไม่ได้โชว์เป็นอาทิตย์วันนี้เอาใหญ่เลย
ลุกยืนดีๆไม่ชอบครับที่ชอบท่ายากๆครับ สวัสดีครับควานอาร์มสุดโหล่ครับสวัสดีน้องน้ำเพชรลูกแก้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีควานเบียร์นะครับ
เออแซวกันเองนะคะ
มามาลุกมา
อ้าวจะนอนหรือจะเล่นเนาะ
ลุกมุ้ย
สวัสดีครับเบียร์สุดโหล่นะครับสวัสดีครับผม นอนเล่นแล้วตอนนี้นอนเล่นแล้ว
เอางัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว เอาลูกเต้นหน่อยเร็วลูกเต้นหน่อยเร็ว
ไอ้กันหน้ายังโคตร
ไม่ยอมลุกเลยตอนนี้จะนอนอย่างเดียวเลยครับ
เอามาเต้นให้แม่แม่ดูหน่อยดิ
สงสัยอยากเห็นดินทรายนะครับนี่ของชอบของชอบ
เป็นอาทิตย์แล้ววันนี้มาเต้นให้แม่ดูหน่อย
แต่ใครจะมือกันตอนนั้นเองนะ
อันนี้ไงเต้น
ไปเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มาทักทายคอมเมนต์
ไปเลย
เฮ้ย
พูดคุยกับเราได้นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เฮ้ย
ไปเลย
โอ้ยหนีกองอย่างเดียวเลยน้องคุณอยู่ไม่นิ่งจริงๆ
เนี่ยเปิดนั่นนี่ฮะนี่ หมูหน้าแล้วมันก็นั่นนี่ฮะมัน
ไอ้
ครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจนะครับช้างครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
เนี่ย มามา เดี๋ยว
ขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ดูจะทำ
เราให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องสุพจน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ จะมาขโมยจะมาขโมย